กุศลที่เราต้องละมันออกให้ได้ดังนั้นถ้าเรายังละออกไม่ได้แล้วไปทำวิปัสสนาเลยมันก็จะเกิดอารมณ์แบบนี้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นให้ถอยกลับไปทำสมถะคือการอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวไม่ให้หลุดไปคิดทำตัวนี้ให้แน่นเมื่อแน่นแล้วค่อยกลับไปวิปัสสนาใหม่ อืม
อ่าบางทีใช้หลักการ อ่ายึดพุทโธนี่ก็ยังแน่นอยู่นะคะแต่บางทีมัน มันเหมือนยัง
หายใจเข้าพูดหายใจออกโทเหรอ
ใช่ค่ะบางทีก็ยังแน่นอยู่
เพราะเราบังคับลม แรกๆจะเป็นอย่างนั้นแหละแรกๆมันจะจับลมหายใจได้ไม่ชัดเจนสังเกตไหมเวลาเรารู้ลมหายใจ อ่ะลองรู้ลมหายใจ อ่ะทุกคนตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วเราหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ต้องหลับตาหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้อ่ะลองหายใจ อ่ะหายใจใหม่ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ สั้นหรือยาว มันมีทั้งยาวทั้งสั้นเห็นไหม นั่นหมายความว่าอะไรลมหายใจปกติของมันคือเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวตามเหตุตามปัจจัยวิ่งเร็วลมหายใจสั้นหรือยาว สั้นใช่ไหมมันจะถี่หายใจไม่ทันใช่ไหมเดินช้าๆหายใจสั้นหรือยาว ยาวใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เหนื่อยล้าอะไรใช่ไหม หน้าที่เราคือรู้มันว่าสั้นหรือยาวในขณะนั้น ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้ยาวเวลาเราถูกสอนเนี่ยเวลาหายใจครั้งแรกจะเป็นยังไงอ่าตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เอาแล้วใช่ไหมมันจะพยายามดึงลมหายใจเพื่อเคลียร์ตัวเองใช่ป่ะ มันกำลังบังคับลมทีนี้เวลาเรานั่งก็จะเริ่มบังคับเพราะตอนแรกมันบังคับตอนหลังก็จะบังคับไปตลอดพอเวลามันเริ่มบังคับให้ยาวเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงแรกๆเนี่ยเวลาลมหายใจยาวๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้าไปเต็มปอดแล้วมันก็รู้สึกสบาย แต่สักพักหนึ่งเวลามันเริ่มเผลอเรื่อยๆทีนี้ลมหายใจจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเมื่อสั้นลงหายใจอิ่มไหม ไม่อิ่มแล้วมันไม่ทั่วท้องใช่ไหมมันไม่เต็มปอดเพราะเราเริ่มบังคับให้มันสั้นแล้วเพราะเราจับมันไม่อยู่แล้วเมื่อมันสั้นลงไม่เต็มปอดเกิดอะไรขึ้น อึดอัด ทีนี้เราเริ่มแน่นอึดอัดเพราะอะไรออกซิเจนมันเข้าไปไม่พอมันหายใจไม่พอวิธีการคือหายใจเฉยๆรู้เฉยๆรู้อย่างเดียวมันจะสั้นจะยาวมีหน้าที่ในการรู้อย่าเข้าไปบังคับมันว่าต้องสั้นหรือต้องยาวบังคับสั้นอึดอัดบังคับยาวเดี๋ยวแสบจมูกแสบหน้าอกสุดท้ายแล้วทำอะไรสักอย่างวางเป็นกลางมัชชิมาอยู่ตรงกลางเสมอตรงกลางคืออยู่ตรงกลางความรู้สึกรู้เฉยๆว่านี่สั้นรู้เฉยๆว่านี่ยาวรู้เฉยๆว่าเข้าสั้นออกยาวรู้เฉยๆว่าเข้ายาวออกสั้นรู้เฉยๆว่าเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับตรงนี้ไม่ต้องไปปรุงแต่งในลมหายใจ อืม
ตามรู้ใช่ไหมคะ
รู้อย่างเดียว หน้าที่คือรู้หน้าที่ไม่ใช่ไปแทรกแซงรู้เฉยๆ รู้แล้วทิ้งอ่าทิ้งอารมณ์ความคิดทั้งหมดรู้ลมอย่างเดียว อืม ประมาณนี้เนาะ อ่ามีใครถามอะไรอีกไหมน้อง
แม้แม้กระทั่งความคิดนี่ก็คือปล่อยหรือว่าต้อง
ไม่ต้องทิ้ง เราเจตนาเราคือรู้อะไร รู้ลมหน้าที่เราต้องรู้แค่ลมอย่าให้ไปรู้ความคิด
บางทีมันก็แทรกแซงกัน
ถูกต้องมันคิดไงหน้าที่ทิ้งกลับมาอยู่ที่ลม มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้เวลาเราฝึกเนี่ย มันจะอยู่กับความคิดเยอะเพราะว่าเรายังไม่มีสติจดจ่อเพียงพอ ดังนั้นเวลารู้ลมแป๊บเดียวหลุดไปอีกแล้วรู้ลมแป๊บเดียวหลุดไปอีกแล้วแล้วหลุดยาวด้วยนะ วิธีการคืออะไรฝึกซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินเมื่อเกิดความเคยชินแล้วเวลาเรารู้ลมหายใจนับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เวลารู้ลมหรือดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยทีเนี้ยเราพยายามไม่ให้มันหลุดจากลมหายใจหรือ ไม่ให้หลุดจากพุทโธพอเวลามันไม่หลุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นตอนแรกเราอยู่กับพุทโธแค่ไม่กี่วิสักพักหนึ่งอยู่ได้ห้าวิสิบวิสามสิบวิหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีทีนี้มันก็จะอยู่ยาวขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆทิ้งความคิดได้เร็วขึ้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น อย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุมีปัจจัยได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือฝึกให้มันซ้ำๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับพุทโธอย่าให้หลุดเลยไม่ให้หลุดทิ้งปุ๊บเอากลับมาอยู่กับพุทโธรู้อีกมันไปคิดอีกแล้วรู้ตัวเร็วกลับมาอยู่กับพุทโธหน้าที่คือทำแค่นี้หน้าที่เราอยู่ตรงพุทโธต้องให้รู้แค่พุทโธอย่าไปรู้ความคิดเรื่องอื่นแล้วพยายามรักษาพุทโธไว้ให้นานที่สุดเดี๋ยวมันก็หลุดไปมันเป็นธรรมดานะอย่าไปอย่าไปหงุดหงิดงุนง่านมันมันเป็นธรรมดาที่มันต้องหลุดอยู่แล้วเพราะเรายังไม่สงบ
อันอันนี้คือขั้นพื้นฐานนะคะ
พื้นฐานเลยจุดเริ่มต้นต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยถ้ายังทำตรงนี้ไม่ได้ไม่ต้องไปตรงไหนเลยเออเพราะมันจะติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยคือผ่านยากที่สุดเมื่อผ่านตรงนี้ได้นิวรณ์ห้าดับจะได้ฌานเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันยังไม่ได้หรอกฌานอ่ะจนกว่ามันจะข้ามไปตรงนี้ได้มันต้องให้จ่อลงกับพุทโธโดยที่ไม่หลุดไปคิดเลยหลุดหลุดปุ๊บรู้ตัวทันทีดีดกลับมาเลยทันทีไวดุจกระพริบตาเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศกระพริบตาปุ๊บเดียวเนี่ยหลุดปุ๊บกระพริบตาทีเดียวรู้เลยว่าหลุดแล้วดึงกลับเลยทันทีอย่างเงี้ยอันนี้มันต้องต้องฝึกหลายปีกว่าจะชำนาญกว่าจะเชี่ยวชาญ ใช้ความเพียรอย่างยิ่ง
แล้วแล้วการที่เรานั่งไปจนจนจิตคิดว่าเหมือนเหมือนจะหลับหรือจะรวมนี่คือเขาเรียกว่าสมาธิไหมคะคือ
ไม่
มันเหมือนวูบหนึ่งแล้วก็
นั่นแหละเรียกว่าถีนมิทะ มันเป็นความง่วงเหงาหานอนเป็นความเสื่องซึมบางทีมันไม่ได้ง่วงนะแต่มันเสื่องเสื่องซึมซึมเหมือนกึ่งรู้กึ่งไม่รู้กึ่งหลับกึ่งตื่น
คือนี่
อันเนี้ยเรียกว่าถีนมิทะเป็นอารมณ์หนึ่งในนิวรณ์ห้าก็ต้องละให้ได้เหมือนกันอารมณ์ของฌานหรือสมาธิต้องรู้ชัด ไม่ใช่ว่ากึ่งไม่กึ่งชัดเจนเลยแล้วความชัดนั้นจะไม่มีความลังเลสงสัยเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่มีตัวนี้เลยมันจะใช่อย่างเดียวเท่านั้นอันนี้เรียกว่าอารมณ์ของฌานต้องใช่เท่านั้นจึงเรียกฌานถ้ายังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนี่ยมันอันนี้มันอะไรอันนี้ยังติดวิจิกิจฉาอยู่ยังผ่านไม่ได้ เออแล้วมันต้องกระโดดเข้าไปเกาะวิตกวิจารอีกแล้วดับเออเมื่อได้วิตกวิจารมันจะมาซึ่งปีติกับสุขต่อไปอีกอันเนี้ยเมื่อได้สุขแล้วแช่อยู่ในสุขสักพักหนึ่งจะเรียกว่าฌานละก็คือสงบอยู่ที่เดียวจดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียวไม่หลุดไปคิดอีกแล้ว
สุขสุขนี่คืออาการไม่ไม่ใช่คำว่าสุขใช่ไหมคะคือมันอิ่ม
ก็สุขนั่นแหละ ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าสุขเลยอารมณ์ของความสุขก็คือความสงบนั่นแหละ อ่าก็คือสงบเลยสงบจากกามสงบจากพยาบาทสงบจากเบียดเบียนสงบจากความคิดทุกอย่างเลยสงบจากทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยไม่มีความกังวลไม่มีความสงสัยนั่นแหละเรียกว่าสภาวะที่เรียกว่าหลบจากมารผู้มีบาปมารหาเราไม่เจอในขณะนั้นในขณะนั้นจึงหาความทุกข์ไม่มีมีแต่สุขล้วนๆเพราะอะไรมารหาไม่เจอ มารคือความคิดก็หาเราไม่เจอมารคือความตายก็หาเราไม่เจอมารผู้มีบาปคือมารจริงๆก็หาเราไม่เจอ อืม ประมาณนี้เนาะน่าจะได้คำถามเดียวหมดเวลา เออสองโมงครึ่งพอดี
อยากจะถาม
อ๋ออยากถามใช่ไหมอ่ะอีกนิดหนึ่งได้มา
เวลาเรานอนไม่หลับพุทโธเนี่ยเราต้องนั่งหรือต้องนอน
นอนเลยถ้าเราต้องการนอนพุทโธจนหลับไปเลย ทุกวันทำแบบนี้แต่ถ้าเราต้องการภาวนาเวลาภาวนาให้นั่งภาวนาก่อนถ้านอนมันจะขี้เกียจสุดท้ายเดี๋ยวมันจะหลับไงมันจะหลับสุดท้ายไม่ได้ภาวนาเวลาเราจะภาวนาต้องตั้งเวลาในการภาวนาก่อนเวลาจะนอนก็พุทโธจนหลับไป ยืนเดินนั่งนอนสี่อิริยาบถต้องทำทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เดินขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโธนั่งหายใจเข้ารู้พุทหายใจเข้าออกโธ ยืนยืนก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเดินขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโธนอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทุกอิริยาบถพุทโธติดใจไม่ให้หลุดไปคิดอย่าให้หลุดจำไว้ว่าพุทโธหายตอนไหนแสดงว่าเราหลงลืมเรียบร้อยแล้วถ้าเรานึกพุทโธได้ตอนไหนแสดงว่าสติเรากลับมาแล้วจับแบบนี้เลย ขี้เยี่ยวพุทโธอย่างเดียว เออไม่ต้องกลัวเลยว่าขี้เยี่ยวมันเป็นบางไม่สำรวมระวังต่อพระพุทธเจ้าหรือเปล่าอย่าลืมนะตอนขี้ก็ตายได้นะถ้าตอนขี้อยู่ตายแล้วเกิดคิดอกุศลไปนรกกำเนิดเดรัจฉานแล้วไปวิสัยนะต้องมีพุทโธติดกำกับไว้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ให้หลุดไม่ให้เผลอจากกันยื้อกันไว้ไม่ปล่อยให้หลุดจากกันอืม ฮะ ไม่บาป บาปอะไรบาปมันต้องผิดศีลห้าถ้าไม่ผิดศีลห้าไม่บาปนี่เรียกว่ากำลังสร้างกุศลอยู่
อาจารย์พอนั่งปุ๊บพอมันง่วงมันง่วยไปเลย
ก็นั่นแหละมันหลับไงถีนมิทะไงมันเพลินวิธีคืออะไรอย่าปล่อยให้หลับต้องลุกไปเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถอย่าไปฝืนถ้ามันฝืนนะมันฝืนไม่ชนะเรามันจะเงื้อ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 อย่างเงี้ย วิธีการลุกเลยไปล้างหน้าก็ได้หรือไม่งั้นก็ไปเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถจำไว้นะเวลาหลับปวดขาเมื่อยขาไม่ต้องไปทนเปลี่ยนอิริยาบถด้วยการมีสติสัมปชัญญะแล้วลุกไปเดินจงกรมเดินจงกรมเมื่อยกลับมายืนเฉยๆยืนดูลมหายใจจ้องอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่พื้นเมื่อยแล้วกลับไปนั่งสมาธิต่อรู้ลมหายใจเข้าออกปวดขาอีกลุกไปเดินจงกรมใหม่ทำสลับแบบนี้ความเพียรเราจะไม่ถอยกลับ ความเพียรเราจะอยู่ตลอดแล้วอานิสงส์ของการเดินจงกรมทำให้เราสงบเร็ว ใครไม่เคยนั่งสมาธิสงบเร็วนะลองไปเดินจงกรมก่อนนั่งสมาธิขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโธอย่าให้หลุดเหมือนกันจับกับอิริยาบถขาแล้วท่องพุทโธในใจไปอย่าให้หลุดจากการตามอิริยาบถของการก้าวเดินแล้วลองไปนั่งสมาธิดูจะสงบเร็วมาก เพราะอานิสงส์โดยตรงของการเดินจงกรมคือทำให้สงบเร็ว อืมใครไม่สงบไปเดินจงกรมแป๊บเดียวรู้เรื่องเดี๋ยวสงบ อาจารย์สอนให้คนเป็นโรคซึมเศร้าเวลามันใกล้มันแบบมันมีความรู้สึกอยากตายอ่ะอาจารย์สอนให้เขาเนี่ยไปเดินจงกรม พอเวลาเขาไปเดินจงกรมจากว่าเดินไปเลยเดินให้เหนื่อยไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะหยุดอยากฆ่าตัวตายเพราะมันหยุดคิดแล้วไงมันเดินจนหยุดคิดอ่ะมันเหนื่อยแล้วกูไม่คิดก็ได้ว่ากูเหนื่อยแล้วกูไม่ไหวแล้วพอมันก็เลิกฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยวิธีการใช้พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเดินจงกรมโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะ ใครเจ็บป่วยได้ไข้อยู่เป็นประจำไปฝึกเดินจงกรมทุกวันอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีเดินไปเดินกลับไม่ต้องเดินช้าๆไม่ต้องเดินย่างยกหนอนะเดินเหมือนปกติที่เราเดินเลยแต่จับอิริยาบถในการเดินเดินไปเดินกลับเอาสักสามสิบห้าก้าวไปสามสิบห้าก้าวกลับสามสิบห้าก้าวถ้าก้าวมันสั้นมีแค่สิบเก้า หรือแค่สิบห้าก้าวเดินช้าลงหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเวียนหัวค่อยๆเดินเดินสุดปุ๊บหยุดนิดนึงสมมติเดินไปถึงตรงนี้แล้วหยุดหน่อยหยุดแล้วหยุดเฉยๆรู้ลมหายใจเข้าออกสักนิดนึงแล้วค่อยๆพลิกทีละนิดค่อยๆพลิกทีละนิดค่อยๆพลิกทีละนิดจนกลับมาสู่ทางเดินปกติแล้วก็รู้ลมหายใจแป๊บหนึ่งค่อยเดินใหม่ไม่งั้นมันจะเวียนหัวนะอย่าเร็วเกินไปแล้วเวลาหมุนตัวทันทีก็ไม่ได้นะหมุนเป็นจังหวะค่อยๆหมุนแล้วหยุดนิดนึง แล้วก็หมุนแล้วหยุดนิดนึง แล้วก็หมุนแล้วหยุดนิดนึงเหมือนทหารอ่ะซ้ายหันมันก็จะหันจังหวะหนึ่งใช่ไหมหันแบบนั้นเลยช้าๆไม่งั้นมันจะเวียนหัวแต่ถ้าใครมีพื้นที่ในบ้านพื้นที่เยอะเดินได้เกินกว่าสามสิบห้าก้าวขึ้นไปจะหมุนตัวเร็วขนาดไหนก็ไม่เวียนหัวแล้วระยะสามสิบห้าก้าวเป็นระยะที่ปลอดภัยจากอาการเวียนหัวสามสิบห้าก้าวขึ้นไปเดินเลยเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับมือไม้จะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ประเด็นหน้าที่เราคือเอาสติจดจ่ออยู่กับการเดินนั้นแค่นี้พอ
มันไม่อย่างนั้นเลยค่ะอาจารย์ เช้ามาก็จะเป็นไอ้แหววกวาดบ้านถูบ้าน
ก็จิตอธิษฐานการงาน
เอออย่ามันเลยร้อยเก้าอ่ะอาจารย์
เออได้เลย
แหววอ่ะ
เออแหววก็ได้แจ๋วก็ได้ได้หมดอ่ะกวาดไปทำยังไงพุทโธไปดิเวลากวาดพุทโธไปอย่าให้หลุดจากพุทโธล้างจานอย่าให้หลุดจากพุทโธล้างห้องน้ำอย่าให้หลุดจากพุทโธพุทโธติดใจจะทำอิริยาบถอะไรก็ได้แต่ขอพุทโธติดใจไว้นั่นเรียกว่าการภาวนาพระพุทธเจ้าเรียกว่าจิตอธิษฐานการงาน เอาการงานนั้นแหละอธิษฐานในการทำการภาวนาเลย นั่นแหละซักผ้าไปพุทโธไปเป็นแจ๋วนี่แหละภาวนาดีมากเลยเพราะเวลามันเหลือ
เช้าอย่างเดียวอะเช้ามา
ครับ นั่นแหละดีเลยความเป็นแจ๋วนี่แหละจะทำให้บรรลุธรรมได้จะบอกให้แต่ต้องเอาพุทโธติดไว้กำกับไว้กับอิริยาบถ นะ
พอพอพอเลิกจากอีแจ๋วอาบน้ำสักพักนึงก็เพื่อนชวนแล้วไปแล้วเฮ้ยเที่ยวกันเว้ยหลั่นล้าแล้ว
อ่าละล้าแล้วเนี่ยเพลินแล้วนะ
ไปไปค่ะ
สติไปเที่ยวได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่มีสติกำกับไว้ แต่อย่าไปนั่งนินทาชาวบ้านนะ นินทาชาวบ้านไม่ได้นะอันนี้ห้ามนะ
งั้นเขาเรียกคนไม่ปรง
เออห้ามนะ
ปรงแล้วจะไปคิดใครจะว่าไงเราปล่อยวางจ้า
เออ เออดีมากอย่าไปนินทานะถ้ารู้กระโถนนะบอกก่อนนะ เออไม่ได้นะห้ามโดยเด็ดขาดนะมันไม่สำรวมในสัมมาวาจา
ไม่
ดีมากดีมาก
เนี่ยไม่นินทา
ประมาณนี้เนาะน่าจะหมดแล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเนาะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมขอให้ทุกคนเนี่ยที่มีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาจากความทุกข์นั้นไปได้โดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ